สวัสดีครับผู้ชมต้อนรับสู่ช่อง
เอาก๋วยเตี๋ยวมาให้กูเนี่ย
Robloxbot กันในวันนี้กลับมากันอีกเช่นเคยครับกับช่วงเพื่อนบ้านทำอาหาร EP ที่1และรอบนี้เราจะมาดูฟิล์มทำอาหารกันนะครับ
แป๊บนึงเอาของมาเสิร์ฟครับ
ซึ่ง ได้ ซึ่งกับข้าวที่เขาทำนะครับเป็นกับข้าว ที่สามารถไหม้ได้ แล้วเตาแก๊ส ไม่เปิด กูถูกใจจริงๆไอ้เหี้ย ซึ่งระหว่างรอฟิล์มมาผมขอข้ามไปก่อน เหี้ย โอเคสิ่งที่ท่านได้เห็นอยู่นะนั่นก็คือไอ้ฟิล์ม
ใครเปิดไฟระวังระวังเอา
ซึ่งตอนนี้ ท่านฟิล์มนะเปิดแก๊สแล้วนะครับ และเรากำลังอยู่ในรายการ Hell Kitchen Hell Chicken ไม่เว้ยต้องเปลี่ยนคำว่า Hell Chicken ตอนนี้คุณฟิล์มได้เทไข่ลงไปแล้วนะครับ ถูกใจจริงๆ นี่ครับเขากำลังคลุกอยู่นะครับ ซึ่งเป็นอาหารที่ดีต่อสุขภาพครับสุขภาพคุณต้องเป็นเสีย5-7 วันนะครับท่านผู้ชม นี่ระหว่างรอครับเราจะข้ามไปนะครับ ซึ่งอุปกรณ์เราก็มี
อะไร
เพื่อนบ้านนะครับรายการเพื่อนบ้านทั้งตัวนะครับโอ้ โหตอนนี้ครับเก็บ นี้นะครับ ผมเป็นพิธีกรว่ากอดอนแล้วซี่ครับนะครับไม่ใช่กอดอนแล้วซี่นะครับ กอดอน โอ้ย และนั่นก็คือข้าวผัด ไข่ โอเคครับหลังจากที่เขา ทำเสร็จแล้วก็จะไปดูวัตถุดิบที่เขาสั่งเลยครับ เอ้ยยังไม่จบยังไม่จบครับไปทำครัวมา
ล้างล้าง
โอเคแล้ว ยังไม่แก๊สเขาจะให้ครัวไหม เขายังแก๊สนะครับ เขาจะทำครัวใหม่อีกแล้วครับ อยากที่มันเอา เรื่องจริงๆ ทำอะไรอะ ทำอะไร โอเคครับ จะมีปัญหาเรื่องเสียงผมปรับ กันเสียงรบกวน ตามด่าน โอเคมากันต่อดีกว่าเลยนะกับวัตถุดิบ ที่ขึ้นชื่อว่า
ต่อไปนะหม้อนี่คือน้ำมัน นี่คือน้ำมัน
น้ำมันทอดกูเห็นได้ดิไอ้กูถ่ายคลิปอยู่เนี่ย
คือยังไง
ตอนนี้นะครับเขาปล่อยให้แม่งกระทะเผาไหม้ไปนะครับเขาไม่ยอมยกกระทะสักทีเลยนะท่านผู้ชม ซึ่งในเศษข้าวของเขานะครับ ยังเหลือไอ้นี่อยู่เลยนะครับ แล้วซึ่งตอนนี้เขาหายตัวไปแล้วครับเชฟ ดังแล้วครับสี่ครับ อ้าว ก็หายไปบ่อยจังวะเหี้ย งั้นเราก็จะตัดไปตอนมันมาเลยแล้วกันนะ โอเคมันมาแล้วกับการเทน้ำเฮ้ยมันจะต้มมาม่าไงเนี่ย อ้าว ตอนนี้ครับเราอยู่กับการต้มมาม่าครับวัตถุดิบและตอนนี้น้ำมันเข้าไปในเตาแก๊สครับ เกือบไหม้ครัวเลย
เธอล้างให้เร็ว
จะทำครัวไหม้ไงเนี่ย แต่มึงทำครัวไหม้มึงไปไหม้ที่อื่นตอนนี้ครับเขายกกล้องมานะครับ ตอนนี้ เรียบร้อยครับกล้องความงบ ตอนนี้ครับเขาตั้งค่ากล้องอยู่นะครับ วัตถุดิบก็คือปลาหมึก แล้วก็ตัดรอที่เขามา โอเคเข้ามาแล้วครับแล้วเขาก็เสริม มาร์ชเมลโล่แล้วนะ และ ตามด้วยหม้อ
หม้อบ้าอะไรกะละมัง
ตอนนี้เขา ได้บีบปลาหมึกเข้าไปแล้วครับ บีบเข้าไปอีกครับตายฮะ
ปลาบ้าอะไรเนื้อไก่
ฮะเอาเนื้อไก่ไปไหน
เนี่ยเนื้อไก่
โห และเขาก็หันจะกับกอร์ดอนแรมซี่แล้วครับ ตอนนี้เขาได้หยิบมาหั่นเสร็จแล้วครับ แล้วเขาก็ใส่เข้าไปในหม้อครับ ต่อมาก็มาร์ชเมลโล่ครับ
ลูกชิ้นปลา
อ๋อโอเคครับลูกชิ้นปลา และก็หั่นลงไปอย่างแน่นแน่นจนบาด และก็หั่นลงไปครับเรียบร้อย แล้วก็เทลงไป หั่นอีกรอบนึงครับ เทลงไป และก็หั่นอีกรอบนึงครับ โอเคครับไม่ต้องหั่นแล้ว
ล้างน้ำ
และเขาก็หั่นทีละอันครับ และเขาก็หมุนแล้วก็เทใส่หม้อ ตอนนี้ข้าว ผัดไข่นะครับ ไข่เจียวนั่นแหละ ไข่เจียวนะครับ เขาได้ชิมลงไปแล้วครับว่ามันอร่อยหรือไม่อร่อย ถ้าไม่อร่อยเดี๋ยวเขาก็คายทิ้งเอง
เค็มนิดนึงแต่อร่อย
โอ้โห และเขาก็หั่นนะครับ หมู หั่นจนโดนกล้อง ถ้ากล้องแตกขึ้นมาได้ไปสวรรค์แน่ๆ และเขาก็หั่นอีกรอบนึงครับ และบาดมือ โอ้ยโอ้ยโอ้ย กูเรียกว่าบาดมือเยี่ยมน้ำมีใหญ่มา และเขาก็บีบให้แม่งแบน ตอนนี้แบนจนกลายเป็นไก่ย่างแล้ว
ขัดปั๊บ
ฮะ
ขัดดิขัดไอโต้
รู้สึกว่าเมาส์คอม มันไปสวรรค์น่ะ โอเคมันเมาส์ เอ้ยมัน เอาเฮ้ยทำไมกูแหลกเนี่ยเอ้ยคอมกู
คอมมึง
เอาไอ้เหี้ยมาติดแต่คอมไม่ติด ไอ้เหี้ยแชร์จอเอ้ยช่วยแชร์จอยังติดเลย เอาวิดีโอค้าง จอค้างไว้เหี้ย กูว่าคงมีอัดไปหน่อย แน่นอน กูเดา
ขอบคุณ ต้อง ไอ้ลูก
กูว่าวันนี้ไม่ได้อัดคลิปไว้เหี้ยคอมค้าง ซึ่งคลิปนี้โอเคมาละ โอเคดีนะยังไม่ปิดดีนะยังไม่ได้ปิดคลิปโอ้
หลุด
ตอนนี้เขากลับมาปกติแล้วมันน่าจะเป็นที่แชร์หน้าจอ ตอนนี้นะครับเขากำลังดู เลื่อยมีด <laughs> อยู่นะครับตอนนี้ เลื่อยสับทีละอันครับ โอ้โหสับอย่างแรงครับแรงมากเลยครับ และเขาก็จับหมูไปยัดใส่หม้อ
ชานี้เหรอ
เดี๋ยวพิธีกรรายการพูดหน่อยครับพิธีกรทำรายการ เพื่อนบ้านครัว เพื่อนบ้าน
ก็เมนูวันนี้เดี๋ยวต้องดูก่อนว่าจะคิดอะไรไม่รู้แต่คิดไม่ออก
โอเคครับ
อย่างแรก
เดี๋ยวข้ามไปตอนนี้มาโอเคมาละ ตอนนี้เขากำลังเช็ด อยู่นะครับ ตอนนี้หายตัวไปอีกแล้วครับ
หายตัวอยู่ใกล้
พิธีกรรายการครับ วัตถุดิบมีอะไรบ้างครับกับการใช้ทอดไข่เจียว
ๆไข่เจียวเราทอดไปแล้วเรามีเราทอดหมูเอา ไม่ใช่ไก่เอา ซึ่งมีเนื้อไก่
เดี๋ยว
แล้วก็
อ๋อ ไข่เจียวเวอร์ชันเนื้อไก่
มีเนื้อไก่
ว่าเจ๋อ
แล้วก็ เอาเนื้อไก่กับเต้าหู้ปลา
โอเคครับ
ข้อผสม
และ ก็ผสมกับ น้ำปลา ใหม่ ไม่ใช่น้ำปลาไหมครับน้ำปลาอะไรไม่รู้อ่านชื่อไม่ออก
แม็กกี้
คอมกูค้างอีกแล้วคอมกูค้างอีกแล้ว
เขาแค่
เอาไอ้เหี้ยคอมกูค้างก็มึงไงไอ้เหี้ย กูไปทำอะไรให้คอมโกรธวะ คอมดูดยามา ตอนนี้นะเขาได้ใส่น้ำปลา วัตถุดิบสุดพิเศษของเรานะครับ และ ก็ ใส่ มึงจะใส่หมดเลยไหมเนี่ย เดี๋ยวไม่เพิ่มขึ้นมาจบเลย แล้วทำไมกูคอมกูเป็นเชี่ยเนี่ยใครไม่เล่นคอมกูวะ
เกลือ ผี
ฮะ เพื่อนกูแน่เลยว่ะเพื่อนที่มาจาก อินโด อ่ะโอเคโหลดแล้วโหลดแล้ว ขอไปแล้วไม่ชม คอมมีปัญหานิดหน่อยครับเนื่องจากว่าแรมมันหกก็จริงแต่เสือกไม่แรงเอง ตอนนี้เขากำลังคนนะครับ คนแล้วก็ ชิม ใช้ได้ พิธีกรรายการครับรสชาติเป็นไงบ้างครับช่วยพูดเลยครับ
อร่อย
โอเคครับ
เล่นอะไรปัญญาไม่เล่นเล่นมันเล่นสาวบอลเหี้ย
ต่อครับต่อครับ และเขาก็หั่น แล้วเขาก็ทำกระเทียมให้มันแบน ตอนนี้เขากำลังดึงกระเทียมออกมาครับ โอเคครับเขาทิ้งลงไปครับ
ทิ้งเปลือกไม่ใช่ทิ้งเลย
จบ
อ่ะเรียบร้อย
คลิปนี้อาจจะใช้เวลา1 ชั่วโมงครับท่านผู้ชมกว่าจะเสร็จ กูว่าแม่งจะทอด5 นาที5
ไม่ได้
นาที5 นาทีเนี่ยแม่งจะยันไป20 นาทีเนี่ย เดี๋ยวผมไปดูก่อนว่าคลิปมันกี่นาทีแล้วครับ ซึ่งคลิปมัน
ยาวเกิน
15 นาทีครึ่ง ท่านครับกล้องเบอร์ครับท่านโอเคครับ ไอ้เหี้ยคอมกูเป็นอีกแล้วกูไม่ถ่ายแม่งแล้วมึงเนี่ยไอ้เหี้ย
โทรศัพท์ครับ
โอเคครับเขาก็ได้เทวัตถุดิบลงไปอย่างสดสวยงาม
น้ำมัน
<laughs> นั่นแหละของกูเชียร์เลยน้ำมัน ทำไมคลิปมันกระตุกจังวะไอ้เหี้ยใครเล่นอะไรของกูวะ โอเคครับเขา ก็ได้เทไปแล้วและควันไหม้กำลังกำเนิด โอ้โหโอ้โหไฟลุกแล้วครับไฟลุกแล้วครับ Hell's Kitchen มันต้องอย่างนี้ครับ ตอนนี้คนแล้วคนไปเรื่อยๆครับเขย่าเลยครับ ตอนนี้พิธีกรเปิดคลิปก็ยังหิวเลย อาจารย์ช่วยให้ดูในกระทะหน่อยได้ไหมครับ โอเคครับ ซึ่งเนื้อปลามันเพียบเลย และเขาก็ได้ดื่ม โกโกโกลาอีตู้มา
อะไร
โอ้ยเหี้ยเหี้ยเลยเนี่ย ไอ้เหี้ยคอมกูแปลกๆไอ้เหี้ย
เดี๋ยวดูจออยู่วะเนี่ย
คอมกูดูดยาม้ามากี่อันวะเนี่ย ตอนนี้ครับไฟลุกเลย อะไรเนี่ยข้อความนี้ส่งมาจาก Reverse Shell What the fuck รู้สึกเหมือนคอมกูกำลังโดนแฮ็กแล้ว
ใครส่งมานะ
โอเคแม่งโดนจริงด้วย โอเคนะคลิปนี้ก็อาจจะใช้เวลาประมาณ30
กูอะไรอ่ะโดนให้ก่อน
นาทีเพื่อการอัดนะท่านผู้ชมอาจจะใช้เวลาตัดต่ออีก20 นาทีเพราะว่ามันยาว อาจารย์นะทำเร็วๆหน่อยครับอย่า อาจารย์จะไหม้อยู่แล้วอาจารย์กระทะลอย กระทะ ตอนนี้แม่งไม่เสร็จสักทีครับเดี๋ยวเราข้ามไปตอนเสร็จกันเลยแล้วกัน ระหว่างนี้ก็คุยหาอะไรทำเพราะว่าเวลาตัดต่อไม่ก็ speed up โอเคครับ
ไอ้นั่นไอ้ที่ไอ้นั่นอะไรอยู่ก็ถ่ายอยู่
อันนี้ทำครัวอีกคนนึงถ่ายคลิปใช่
เกลือ
ตอนนี้เขาใส่เกลือลงไปแล้ว
พริกไทย
กูว่าถ้ามึงไปประกวดที่ Hell's Kitchen จริงๆนะไอ้เหี้ยกูว่ารับประกันอ่ะมึงโดนไล่ออกจากครัวแน่ๆเลย ยังอยู่ ไม่ได้เลยอ้าวไอ้เชียดีถอดกูก็ค้าง
มึงนอนอยู่หรือว่าใครอยู่มึงนอนคนเดียวเหรอ
คนเดียวไอ้เหี้ยเนี่ย
ขี้แตกแน่วันนี้ อ่ะ ฮัลโหลอยู่ปะ Robloxbot เน็ตหลุด จบแล้วเหรอ ยังเหรอ จบแล้วเรียกแล้วกันนะ เรียกเพื่อนอยู่ โลมาเน็ต
ทีว่า โทษทีว่า Discord เนี่ย
เน็ต
ไม่กู
เน็ตโทรศัพท์มึงอะ มีแค่เน็ตโทรศัพท์ดับ
เดี๋ยวรู้ ฮะ เอ้ยได้ยินกูไหมเนี่ย เออกูโดนอีกแล้ว
กินข้าวกัน สกิบิดี้
เอ้ยได้ยินกูไหมเนี่ย
ฮะได้ยิน
ได้ยิน ฮะทำไมกูเห็นมันไม่มีขอบสีเขียวอะ
ได้ยินจริง
และวัตถุดิบนี้แป๊บนึงนะเดี๋ยวขอรีดีก่อน
คือ
โอเคขอบเขียวขึ้นมาแล้วนะท่านผู้ชม ซึ่งวัตถุดิบนะครับโชว์วัตถุดิบนะครับโชว์ของกินนะครับ ซึ่งเขานะ ได้ใช้
โอ้
ตั้งชื่ออาหารนี้นะครับ ครับกล้องเขาค้างไปชั่วขณะ โอเคกลับมาแล้วครับ ซึ่งเขาเติมน้ำเข้าไปแล้วก็โชว์วัตถุดิบเลยครับอาหารนั่นก็คืออาหาร วัตถุ
อัลลอรถบัส
ซึ่ง
อาหารวันนี้ชื่อ
ที่ว่าแล้วครับ
อัลลอรถบัส
ชื่อนี้มีด้วยเหรอครับ
เรา
กูไม่รู้กูน่าจะมีเนี่ยชื่อเนี้ย
ชื่อ ของกินเล่นสไตล์วลาดิเมียร์
โอ้ สไตล์วัดแต่ โอเคกูไปเอาขาตั้งกล้องมาแล้วกูจะได้พูดง่ายๆหน่อย ซึ่งอาหารนะครับอันติบัตมั้งกูไม่รู้อะกูจำไม่ค่อยได้ความจำชัด ความจำมันสั้น ซึ่งอาหารนะครับที่เขามีนะครับช่วยสลับกล้องหน่อยครับแตกที่อะไรเนี่ยเดี๋ยวกูตัดออกนะ ซึ่งอาหารนะครับเขา
อ่ะ วันนี้ชื่อ
เป็น กับข้าวที่
ผัดหมูไข่ใส่ ผัดหมูไข่ใส่ เต้าหู้ปลา
กูดูก็ลาดหน่ะไอ้เหี้ย
ราดหน้าคุณไม่มีเส้นหรอ
ไม่โคตรสวยน่ะ และคลิปนี้
ตัดจบเป็นละครไทย
เปิดกล้องลาคลิปเลยไหมเนี่ย
ได้แต่ว่า คลิปเฉพาะคลิปอาหารนะ
ก็ได้ อ่ะ เอากูก็เปิดกล้องกูลาคลิปไงไอ้เหี้ย กูว่าตัดนานแน่ๆ ระหว่างเรากล้องเปิด Holy fuck โอเค นะท่านผู้ชม มึงเคยเห็นคนไม่มีที่รองเมาส์แล้วแม่งเอาสเก็ตบอร์ดมาลองไหม
เอ้ยเอ้ยเอ้ยเดี๋ยวไหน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 
เนี่ย
ไอ้เหี้ยทำไปได้ไงวะ
เริ่มดูที่ ไอ้เหี้ยสายโคตรลุงหลัก โอเคเดี๋ยวตั้งกล้องหลายคลิป เดี๋ยวเราสักครู่หนึ่งระหว่างรอหาที่ตั้ง ถ้างั้นคลิปนี้ขอลาไปก่อนแล้ว ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับ